AI Podcast. Worldwide.
ลองจินตนาการภาพตามนะครับ มีบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง ที่โดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอยู่
อืม
แต่พอเข้าตลาดหุ้นวันแรก วันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
ราคาหุ้นกลับพุ่งขึ้นไปถึง 468%
โห
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความร้อนแรงของบริษัทที่ชื่อว่า Moore Threads ที่หลายคนเรียกว่าเป็น Nvidia แห่งประเทศจีน
ค่ะ เป็นฉายาที่ยิ่งใหญ่มาก
เราจะมาดูกันครับว่านี่คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตจริง ๆ หรือเป็นแค่กระแสเก็งกำไรครั้งใหญ่
ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันน่าสนใจมากนะคะ คือมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องเริ่มที่ตัวผู้ก่อตั้งเลยครับ คุณจางเจี้ยนจง คือเรื่องราวของเขานี่เหมือนในหนังเลยนะ
ยังไงคะ
คือเขาไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย แต่เป็นอดีตรองประธานระดับโลก แล้วก็เป็นผู้จัดการทั่วไปของ Nvidia ประจำประเทศจีน
อ้าว
ทำงานกับ Nvidia มาตั้ง 15 ปี
โห 15 ปี
แปลว่านี่คือคนที่รู้จุดแข็งจุดอ่อนของ Nvidia ดีที่สุดคนหนึ่งเลย แล้วก็ออกมาตั้งบริษัทแข่งกับบ้านเก่าตัวเองตรงๆ
ซึ่งจังหวะเวลามันพอดีกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ
การเกิดขึ้นของ Moore Threads เนี่ยมาพร้อมกับโอกาสทองทางภูมิรัฐศาสตร์พอดีเลย
ก็คือเรื่องการคว่ำบาตร
ใช่ค่ะ พอสหรัฐออกมาตรการห้ามไม่ให้ Nvidia ส่งออกชิป AI รุ่นท็อปอย่าง A100 หรือ H100 ไปจีน
ครับ
มาตรการนี้มันทำให้ส่วนแบ่งตลาดชิป AI ของ Nvidia ในจีนที่เคยสูงกับเกือบ 95%
เกือบทั้งหมดเลยนะ
หายวับไปเหลือใกล้ศูนย์เลยค่ะ
ครับ
มันคือการสร้างสุญญากาศขนาดมหึมาขึ้นมาในตลาด
เป็นสุญญากาศที่ Nvidia คงไม่อยากสร้างขึ้นเองแน่ๆ พอเกิดช่องว่างขนาดนี้ขึ้นมาก็น่าสนใจว่า Moore Threads เขาเลือกจะเข้ามาเติมเต็มด้วยกลยุทธ์แบบไหนครับ
เขาเลือกทางที่ฉลาดกว่าการสู้ด้วยฮาร์ดแวร์อย่างเดียวนะคะ คือพวกเขาสร้างระบบนิเวศซอฟต์แวร์ของตัวเองขึ้นมาเลย ชื่อว่า Musa
มูซ่า
แต่ไม้เด็ดจริงๆ คือเครื่องมือที่มาพร้อมกันที่ชื่อว่า Musify ค่ะ
Musify ชื่อฟังดูคุ้นๆนะครับ
หน้าที่ของมันน่าทึ่งมากค่ะ คือมันทำหน้าที่เหมือนวุ้นแปลภาษาสำหรับนักพัฒนาเลย
วุ้นแปลภาษา
ใช่ค่ะ คือปกติแล้วโค้ดส่วนใหญ่ในโลก AI เนี่ย ถูกเขียนขึ้นสำหรับสถาปัตยกรรม CUDA ของ Nvidia
ครับ
การจะย้ายไปใช้ชิปเจ้าอื่นคือเรื่องใหญ่มาก แต่ Musify เนี่ยช่วยให้นักพัฒนาสามารถเอาโค้ดที่เขียนไว้สำหรับ CUDA มาใช้บนชิปของ Moore Threads ได้เลย
โดยที่ไม่ต้องแก้เยอะเหรอครับ
แทบไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยค่ะ เป็นการทลายกำแพงการย้ายค่ายครั้งใหญ่เลย
โอ้โห อันนี้ฉลาดมาก แสดงว่าหัวใจของกลยุทธ์นี้ไม่ใช่แค่การสร้างชิปให้แรง
ใช่ค่ะ
แต่คือการทำลายอุปสรรคที่ขวางไม่ให้คนย้ายมาใช้ ซึ่งในระยะแรกอาจจะสำคัญกว่าความแรงของตัวชิปด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่คำถามพื้นฐานว่า แล้วตัวฮาร์ดแวร์จริง ๆ มันแรงพอจะสู้ได้ไหมครับ
นั่นคือคำถามสำคัญค่ะ คือทาง Moore Threads เขาก็อ้างว่าชิปของเขารันโมเดล AI อย่าง DeepSeek ได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับ
ส่วนการ์ดจอสำหรับคนทั่วไปอย่าง MTT S80 ก็เคลมว่ามีความแรงใกล้เคียงกับ RTX 3060 ของ Nvidia
3060
แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่านี่คือคำกล่าวอ้างของบริษัทเอง
อ๋อ ยังไม่มีผล test จากข้างนอก
ใช่ค่ะ ยังไม่มีผลการทดสอบเปรียบเทียบที่ชัดเจนจากหน่วยงานอิสระ แล้วก็แน่นอนว่ายังห่างไกลจากชิประดับเรือธงรุ่นล่าสุดของ Nvidia อยู่มาก
ถึงประสิทธิภาพจะยังเป็นที่ถกเถียง แต่นักลงทุนดูจะไม่สนใจประเด็นนั้นเลยนะครับ
ไม่เลยค่ะ
ตัวเลขตอนเปิดขายหุ้น IPO นี่มันสะท้อนความเชื่อมั่น หรือจะเรียกว่าความคลั่งไคล้ดีก็ไม่แน่ใจ ระดมทุนไปได้กว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ แล้วมีคนจองซื้อหุ้นเกินจำนวนที่จัดสรรไว้ถึง 4,126 เท่า
ตัวเลขบ้าคลั่งมาก
ใช่ครับ
แต่ตัวเลขที่น่าทึ่งนั้นก็มีอีกด้านที่น่ากังวลซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ
ยังไงครับ คือข้อมูลจากเอกสารที่ยื่นให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยระบุว่าแม้รายได้จะโตแบบก้าวกระโดด แต่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา บริษัทกลับขาดทุนสะสมไปเกือบ 6,000 ล้านหยวน
ฮะ 6,000 ล้านหยวน
หรือประมาณ 840 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
โอ้โห ขาดทุนมหาศาลขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฟังดูเสี่ยงมากเลย
เสี่ยงมากค่ะ แต่นี่อาจจะเป็นเกมของตลาดเทคโนโลยีจีนในยุคนี้
ครับ
คือเป็นการเดิมพันกับอนาคตและความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ใช่ผลกำไรในปัจจุบัน
อ๋อ
มูลค่าบริษัทที่พุ่งสูงขนาดนี้เลยไม่ได้มาจากผลประกอบการ แต่มาจากการเก็งกำไรและความคาดหวังว่า Moore Threads จะกลายเป็นบริษัทหัวหอกด้านชิปของจีนที่จะมาทดแทนเทคโนโลยีตะวันตกได้สำเร็จ
สรุปแล้ว Moore Threads ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ของการผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างโอกาสทางภูมิรัฐศาสตร์ ความทะเยอทะยานของผู้ก่อตั้งที่รู้จักคู่แข่งดี
ค่ะ
กลยุทธ์ทางซอฟต์แวร์ที่ฉลาด แล้วก็แรงเก็งกำไรมหาศาลในตลาด
ที่น่าจับตามองในภาพใหญ่กว่านั้น คือเรากำลังเห็นการก่อตัวของระบบนิเวศด้านชิป ที่อาจจะแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง
ระหว่างฝั่งอเมริกากับฝั่งจีน
ใช่ค่ะ ระหว่างฝั่งที่นำโดยสหรัฐ และฝั่งที่นำโดยจีน สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของการพัฒนา AI ทั่วโลกในระยะยาวอย่างไร
หืม
โลกที่นักพัฒนาอาจจะต้องเลือกระหว่างสองมาตรฐานทางเทคโนโลยีที่ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ จะมีหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วมันจะเร่งหรือชะลอนวัตกรรมโดยรวมกันแน่คะ
AI. Podcast. Worldwide.